จ๋าณัฐฐาวีรนุช เผยผ่าตัดทอนซิลครั้งแรก ลั่นตอนนี้ไม่สะดวกคุย แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ ทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อนักแสดงสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุช ได้ออกมาเผยภาพขณะนอนบนเตียงผู้ป่วยที่โรงพยาบาล เพื่อเข้ารักษาการผ่าตัดทอนซิลครั้งแรก โดยได้เขียนแคปชั่นว่า มาผ่าตัดทอนซิลค่ะ นับเป็นการผ่าตัดครั้งแรกของจ๋าเลย ตอนนี้ก็สบายดีค่ะ แผลน่าจะหาย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาหารช่วงนี้เลยกินได้แค่น้ำซุป งดการออกกำลังกายสักพักค่ะ ไว้จะมารีวิวให้ฟังนะคะ มารายงานตัวไว้ก่อน อ๋อ ตอนนี้ไม่สะดวกคุยนะคะ พูดไม่ค่อยถนัด ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องและแฟนคลับ เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวจ๋าหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ